กราบสวัสดีครับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ ดวงชะตาเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาแล้วครับนี่ของดีของแท้นะ เดือนนี้ได้รูปดวงพระจันทรีครับ หรือที่เรียกว่าดวงมาลายโยก โดดเด่นนะชัดเจน เฮงปังรวยอ่าติดตามได้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นกราบขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe อย่าลืม ใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูง ลัคนาราศีกรกฎ ดวงจันตรี หรือที่เรียกว่าดวงพระจันทร์ครึ่งซี่ครึ่งเสี้ยวแล้วแต่ มันก็คือดาวเจ็ดดวงเรียงเอ่อโทษทีครับ <laughs> ดาวเนี่ยเรียงตัวกันเจ็ดราศี ดาวทุกดวง จะอยู่หนึ่งดวงสองดวงสามดวงเลยก็แล้วแต่ แต่ขอให้มันเรียงตัวกันเจ็ดราศีโดยไม่มีเว้นว่างไม่มีฟันหลอแบบที่เห็นในภาพเนี่ย เข้าใจไหม เนี่ยมันเรียงตัวกันเป๊ะ สวยงามเป็นครึ่งวงกลม เนี่ยเขาจะเรียกว่าได้ดวงจันตรีหรือดวงมาลายโยกนะคำว่ามาลายโยกก็คือดาวคำว่าโยกเนี่ยแปลว่าถึงกัน พอถึงกันเนี่ยมันร้อยเป็นมาลัยไงนะเหมือนร้อยเป็นพวงมาลัยอ่ะ เขาเรียกว่ามาลายโยก ข้อดีก็คือ ดาวที่มันจะเสียเสียเนี่ย มันจะกลับร้ายกลายเป็นดีทั้งหมด เหมือนดาวเนี่ยนะ เขาไปแข่งวิ่งสามขาเข้าใจวิ่งสามขาไหมคือวิ่งแล้วผูก ผูกตัวกันไว้ผูกขากันไว้อะ ฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าใครจะล้ม อย่างเนี่ยชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยในเดือนนี้มีทั้งดาวศุกร์และดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวดีของดวงชะตา ดาวอาทิตย์ก็คือดาวการเงินดาวศุกร์ก็คือดาวเจ้าเรือนพันธุหลักทรัพย์ ดาวเจ้าเรือนลาภะ โชคลาภตกวินาศมันก็แปลว่าโชคลาภไม่มีถูกไหมมันก็แปลว่าโชคลาภหายโชคลาภเสีย แต่เมื่อดาวมันเรียงตัวกันแบบนี้ มันเหมือนกับผูกกันไว้หมด ดาวไหนเสียเขาก็ดึงให้ดีได้ อย่างเช่นดาวเสาร์เนี่ยตกภพมรณะเนี่ยมันก็ดาวมันก็จะดึง ดึงพูดง่ายๆเหมือนผูกขากันไว้ ผูกกันไว้วิ่งหน้ากระดานน่ะเคยเห็นไหม เออมันต้องไปด้วยกันดาวมันจะไปด้วยกันฉะนั้นข้อดีอันนี้เป็นความเห็นและสถิติส่วนตัวของผม ในการทำนายดวงชะตามา ใช่ไหม ถามว่าดวงมาลายโยกดีไงแต่ละคนแต่ละอาจารย์บอกแตกต่างกันไป เอาเป็นว่าดีอ่ะ <laughs> เห็นไหมเอาเป็นว่าดีเอาเป็นว่าโอเคชัดเจน แต่สำหรับผมนี่คือสถิติส่วนตัวความเห็นส่วนตัวว่า เวลาดาวที่มันเรียงตัวกันแบบนี้ ดาวดีมันจะช่วยดาวเสีย อ่านี่คือนี่คือความเห็นของผมไม่ใช่สิ่งที่มันจะเป็นตัวถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เป็นความเห็นส่วนตัวจากที่เห็นดวงชะตามานะครับก็คือไอ้ดาวเสียเนี่ยอย่างเนี่ยดาวเสาร์ตกมรณะดาวศุกร์ดาวอาทิตย์ตกวินาศเนี่ยมันจะดึงมันจะดึงกันหมดมันจะดึงได้สวยกันหมดนะไม่ต้องกลัว ฉะนั้นโอเคและสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยก็มีเคล็ดลับเหมือนจะเสีย ฟังดูเหมือนจะเสียแต่สุดท้ายกลับกลายเป็นดีอ่า อ่ะ มาตามกัน เริ่มต้นที่ดาวพระอังคารอันนี้ดีก่อน เอาเรื่องดีมาคุยกันก่อน เดี๋ยวปิดคลิปหนีไม่อยากดู <laughs> ดาวอังคารครับสองมิถุนายน ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ โคจรมาเป็นเกษตรในภพกัมมะก็แปลว่าการงานมั่นคง ใครที่กำลัง เรียกว่าลุ้นในเรื่องของงานไม่ว่าจะเป็นงานใหม่ ตำแหน่งหน้าที่แห่งหนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรืออะไรก็ตาม มาแล้วครับ มาแล้วครับสองมิถุนา เพราะดาวอังคารนอกจากจะเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ คือการงานแล้ว ยังเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ปุตตะแปลว่าสิ่งใหม่ๆ ปุตตะกัมมะก็แปลว่างานใหม่ ชัดเจน หรือ มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบสิ่งใหม่ๆในงานของท่าน ออฟฟิศใหม่ รีโนเวทจัดโต๊ะจัดเก้าอี้จัดฮวงจุ้ยจัดอะไรกันใหม่ปรับเปลี่ยนตำแหน่งปรับโต๊ะปรับอะไรซึ่งมันก็ต้องมีผลมาจากเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรลักษณะแบบนี้ ฉะนั้นชาวลัคนาราศีอ้าวกรกฎทำไมมาอยู่ตรงนี้ล่ะขอโทษทีเดี๋ยวปรับสักนิดนึง อ่า เนี่ยอยู่แบบนี้ ฉะนั้นเรื่องงานมาเป็นที่หนึ่ง ภพสำคัญ หรือเรื่องราวสำคัญของดวงชะตาทุกลัคนาราศี ทุกผู้ทุกคน ภพสำคัญมีอยู่สี่ภพครับหนึ่งคือภพตนุ คือตัวตน สองคือภพที่สี่คือภพพันธุหลักทรัพย์บ้านครอบครัวกิจการ ภพที่เจ็ด คือภพปัตตนิแปลว่าคู่ จะคู่ครองจะคนรักจะคู่หูคู่หุ้นส่วนคู่ชีวิตได้หมด สำคัญไหมสำคัญตัวตน ทรัพย์สินหลักทรัพย์ คู่ และภพที่สี่ก็คืออ่ะโทษที เรือนที่สี่หรือว่าภพที่สิบเนี่ยนะ ก็คือภพกรรมะก็คือการงานสำคัญไหมสำคัญ ตัวตนดีหลักทรัพย์ความมั่นคงทางครอบครัวดีคู่ดี การงานดี ชีวิตมันดีเกินครึ่งแล้วครับ นะส่วนเรื่องเงินทองจะมากจะน้อยอันนี้มันแล้วแต่นานาจิตตัง ไม่มีใครวัดได้ ท่านอาจจะบอกว่าโอ้ฉันไม่ค่อยมีตังค์ฉันฐานะไม่ค่อยดีแต่คนอื่นมองคุณอาจจะมองว่าคุณมีฐานะดีหรือรวยก็ได้ ไม่มีคือเข้าใจไหมเรื่องความรวยเนี่ยมันมัน มันบอกไม่ได้อะ ตัวเองก็ยังบอกไม่ได้ เข้าใจไหมตัวเองก็ยังบอกตัวเองไม่ได้เลย ฉันว่าฉันฉันรวยแล้วนะแต่คนอื่นมองมาอาจจะดูธรรมดา <laughs> หรือเราอาจจะคิดว่าเราเนี่ยโอ้โหกระจอกงอกง่อยแต่คนอื่นมองมาบอกโอ้โห โคตรดูดีเลยเนี่ยเห็นไหมเขาเรียกว่านานาจิตตังแต่เรื่องเนี้ย ตัวตนมีความมั่นคงคืออะไรชื่อเสียงความสำเร็จ มีมีเขาเรียกว่ามีหน้ามีตา มีตัวตนชัดเจน หลักทรัพย์มีบ้านอยู่มีครอบครัว นะ มีมากก็กิจกงกิจการอะไรก็ว่ากันไปแต่อย่างน้อยบ้านรถที่ดินหลักทรัพย์ นะมั่นคงไว้ก่อน คู่ คู่ชีวิตดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งถูกไหมครับ มีคู่ที่ดี เพื่อนคู่คิด ลักษณะแบบนี้ก็ได้บางคนความสัมพันธ์เดี๋ยวนี้มัน เยอะแตกต่างกันมากมาย บางคนไม่ได้มีสามีไม่ได้มีภรรยาแต่มีคู่ชีวิตเออมีเพื่อนคู่คิด ที่เหมือนกึ่งเพื่อนกึ่งคนรักกึ่งอะไรเนี่ยมันใช่ไหมฉะนั้นภพปัตตนิจึงแปลว่าคู่ จะคู่อะไรก็แล้วแต่ท่าน <laughs> เนี่ยส่วนนี้ก็คือภพที่สิบก็คือการงาน สี่เรื่องนี้ ถ้าดีปุ๊บ จบแล้วชีวิตดีเกินครึ่งแล้วนะครับ ฉะนั้นจังหวะนี้เดือนมิถุนายนอย่างน้อยดีเรื่องงานครับ งานดีนี่ใช้คำว่างานดี สวยงามแน่นอนนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎอ่ะใครมี กังวลในเรื่องงานในเรื่องอะไรต่างๆนานา เปราะนี้เบาใจได้ครับสบาย สบายทิศทางดีแล้วนะครับ ถัดมาครับดาวพุธ อันนี้คือข้อดี ดาวพุธย้ายวันที่สิบมิถุนาย้ายเข้าภพวินาศแต่ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนราศีมิถุนอยู่แล้วเมื่อย้ายเข้าภพวินาศวินาศเป็นเกษตรก็แปลว่าสิ่งเสียหายเป็นไง ไม่เสีย จบ ภพวินาศเป็นเกษตรแปลว่าสิ่งที่มันจะเสียหายสิ่งที่มันจะผิดพลาดสิ่งที่มันจะพลาดพลั้ง สิ่งที่จะทำให้ท่านตกอกตกใจคาดไม่ถึง มันจบ มันจบ แล้วดูดีแล้วมันจะช่วยพยุงดาวอื่นที่เสียด้วย อะไรไหม มันจะช่วยพยุงดาวอื่นที่เสียให้ดีขึ้นไปด้วย ถัดมาครับยี่สิบเจ็ดมิถุนา ดาวพุธก็โคจรเข้ามาทับลัคนาท่านซึ่งสบายเลยเพราะ ลัคนาท่านเนี่ยเป็นราศีธาตุน้ำและไม่ใช่ธาตุน้ำธรรมดา เป็นแม่ธาตุน้ำเมื่อเป็นแม่ธาตุน้ำดาวพุธเป็นดาวธาตุน้ำครับมาอยู่ด้วยกันก็มันก็ส่งเสริมถึงแม้จะเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศก็จริง แต่มาแบบนี้ก็คือถูกธาตุจะส่งเสริมดวงชะตา และดาวพุธก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะที่แปลว่าพี่น้องเพื่อนฝูงชื่อเสียงสังคม ดูดีเลยทีเดียว นะเนี่ยกลายเป็นไม่เสียเลย คือ ดาวพุธเนี่ยเดือนนี้มันจะส่งผลอยู่ที่ราศีมิถุนมากกว่าเพราะมันตั้งแต่วันที่สิบจนถึงวันที่ยี่สิบหกใช่ไหมยี่สิบเจ็ดก็ปลายเดือนแล้ว อ่าแต่ ข้อดีของมันมีมากเลยแหละที่อยู่ตรงเนี้ย เพราะเดี๋ยวเนี่ยถัดไปเนี่ย ดาวอาทิตย์เนี่ย อ๋อดาวศุกร์โทษทีดาวศุกร์ย้ายสิบสี่มิถุนา ดาวศุกร์เป็นดาว โชคลาภ ดาวศุกร์เป็นดาวหลักทรัพย์ ถูกไหม ดาวศุกร์ตกภพวินาศก็แปลว่าโชคลาภกับหลักทรัพย์เป็นไงหายไป <laughs> หายไป หายไปไหนไม่หายไปไหน เพราะ ดาวพุธเขาอยู่ไง ดาวพุธเขาอยู่ถึงวันที่ยี่สิบหก ฉะนั้นพอดาวศุกร์มาอยู่ตรงนี้ดาวศุกร์ก็เจอดาวพุธซึ่งพุธศุกร์เขาเป็นคู่ธาตุกัน พอเป็นคู่ธาตุกันก็กลมกลืน เมื่อดาวพุธเป็นเกษตรก็ทำให้ดาวศุกร์นั้นดูดี กลมกลืนกันเป็นคู่ธาตุไปด้วยไม่ได้หมายความว่าดาวศุกร์จะเป็นเกษตรนะ มันต้องแลกเรือนกันมันถึงจะเป็นเกษตรแต่ ดาวศุกร์เนี่ยดาวพุธมาดาวศุกร์มาพอเขาเป็นคู่ธาตุกันดาวพุธเป็นเกษตรทำให้ดาวศุกร์ ดีไปด้วย เรียกว่าเพื่อนเขาช่วยกันคำว่าคู่ธาตุเนี่ยมันจะดีกว่าคู่มิตร เพราะคู่มิตรเนี่ยมันเหมือนกับมีความเสน่หาชอบพอกัน แต่คู่ธาตุนั้นน่ะ มันคือสายเลือดเดียวกันไงเข้าใจไหม ธาตุเดียวกันคือสายเลือดเดียวกันฉะนั้นมันทิ้งกันไม่ได้มันตัดกันไม่ขาด ไอ้คู่มิตรยังคิดทรยศได้ถูกไหม <laughs> เพื่อน เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดอย่างเงี้ยนะ อ่า แต่ธาตุเดียวกันเนี่ยมันยังไงมันมันไม่ทำร้ายกันแน่นอนชัดเจน ฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่ไม่เสียหายครับ ไม่เสียหาย ตรงจุดนี้ดูดีเลยเหมือนจะร้ายเห็นไหมเหมือนจะร้ายแต่กลายเป็นดี เดี๋ยวผมจะสรุปให้อีกที ในเรื่องรูปดวงเพราะมันช่วยได้เยอะ สิบห้าดาวอาทิตย์ก็ย้ายเข้าสู่ภพวินาศดาวอาทิตย์เป็นดาวการเงินซะด้วย ดาวอาทิตย์เป็นดาวการเงินซะด้วย หลักทรัพย์ ดาวศุกร์ก็ตกวินาศโชคลาภก็ตกวินาศ ดาวอาทิตย์การเงินก็ตกวินาศแต่ตกแล้วเป็นราชาโชค ดาวอาทิตย์อยู่ตรงนี้เป็นราชาโชค สิบห้ามิถุนาเจอใครบ้างไงก็เจอทั้งพุธเจอทั้งศุกร์ อาทิตย์พุธศุกร์ก็สวยงาม ตรงจุดนี้ผมไม่ได้บอกให้ประมาทนะ ผมไม่ได้บอกว่าเฮ้ยมันดีแบบดีเลิศประเสริฐศรีไม่ใช่ หลักทรัพย์ตกวินาศ ลาภะตกวินาศกระดุมพระหรือการเงินตกวินาศ เนี่ยสามอย่างนี้มันตกเนี่ย สำหรับบางท่าน มันก็อาจจะหมายความถึงการสูญเสียเงินสูญเสียหลักทรัพย์ก็ได้ แต่สูญเสียแล้วมันจบ สูญเสียแล้วมันจบ อาจจะต้องควัก เงินก้อนใหญ่ หรือทรัพย์ก้อนใหญ่ หรือถ้าเกิดท่านกำลัง ถ้าแบบขายที่ขายบ้านอย่างเงี้ยนะขายรถนะอ่ะอย่างเงี้ยแปลว่าขายได้เออเข้าใจไหมแต่ถ้าเกิดเป็นอะไรที่แบบลักษณะของเหมือนกับ ต้องขายบ้านเพื่อใช้หนี้ขายรถเพื่อใช้หนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ย อันนี้คือเลวร้ายที่สุดใครที่กำลังเจอเรื่องนี้อยู่ก็ พยายามคิดอ่านแก้ไขปัญหานะเพราะมันก็จะเจอเรื่องพวกนี้แหละก็คือก็ต้องยอม แต่เมื่อทำแล้วมันจะจบไง ทำแล้วมันจะจบปัญหามันจบชีวิตเราก็เริ่มต้นใหม่ กรกฎบางครั้งหนี้สินที่มันสร้างมาอาจจะสร้างมากับ คนรักเก่า หรือเพื่อนหรืออะไรต่างๆนานาแล้วมันคลาคาซัง หรืออาจจะมีเกณฑ์การ ฟ้องร้องคดีอะไรเงี้ย ก็มีสิทธิ์ที่เราจะต้องถูกปรับถูกอะไร หรือมีคำสั่ง คำสั่งศาลหรืออะไรเงี้ยว่าเราต้องเป็นคนชดใช้หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่แต่มันจะจบไงจบก็คือจบแบบลักษณะที่ว่าเออ เรามีแค่นี้ก็ใช้แค่เนี้ย อารมณ์ประมาณเนี้ยเข้าใจไหม มันไม่ได้แบบต่อเนื่องหรือทำให้ชีวิตเราจบไป นี่คือแบบเลวร้ายที่สุดนะ แต่ถ้าแบบดีก็คือเฮ้ยใครกำลังคิดขายบ้านขายรถเพื่อเอาเงินมาหมุนมาอะไรลักษณะลักษณะแบบนี้จะดี ก็มีโอกาสขายได้ นะครับ อ่ะ ก่อนจะไปดวงอื่นดาวอื่นนะฝากโปรโมชั่นสามกล่องแปดร้อยเจ็ดสิบบาทแพทริสคอลลาเจนพลัสนะครับสามร้อยแปดสิบแปด แปดร้อยเจ็ดสิบบาท คือคือ สินค้าผลิตภัณฑ์ แปดร้อยเจ็ดสิบบาทคือท่านซื้อคอลลาเจนสามกล่องเข้าใจไหมแต่ฟรีดูดวงรับปีใหม่โดยทันพยากรณ์ นี่ระดับด็อกเตอร์ครับ นะผสดล เขาเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยแล้วก็เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์แพสลีสนี่นะแล้ว ระดับ ด็อกเตอร์มาเรียนโหราศาสตร์ฉะนั้นการทำนายเนี่ย มันเป็นวิชาการมันเป็นลึกซึ้ง แล้วไม่ใช่ว่าแปดร้อยเจ็ดสิบบาทได้คอลลาเจนไปสามกล่องแล้วจะมาดูดวงแบบห้านาที หนึ่งคำถามสองคำถามไม่ใช่ ดูกันเนี่ยดูดูกันดูกันเคลียร์บอกให้ความรู้เขาเยอะ เพราะผมก็ถ่ายทอดวิชาไปเต็มที่ละ <laughs> นี่ลูกศิษย์รุ่นหนึ่งนะทำเป็นเล่นไปนะครับ อ่ะก็ฝากไว้ด้วยนะครับโปรโมชั่นดีๆคุ้ม คุ้มเลย เนี่ยแปดร้อยเจ็ดสิบบาทเดี๋ยวนี้ดูดวงก็ราคาหลัก พันกันแล้วเนาะ นี่แปดร้อยเจ็ดสิบบาทได้คอลลาเจนด้วยนะได้คอลลาเจนด้วยนะแต่อันนี้คือไม่ใช่ค่าดูดวงอันนี้คือค่าผลิตภัณฑ์คอลลาเจนแล้วก็ มีโปรโมชั่นฟรีดูดวงให้ คุ้ม นะ ดูดีมาก แล้วถ้าใครอยากจะสนับสนุนเนี่ยนะ อยากจะลงโฆษณาช่องนี้ก็นี่ศูนย์ หก สาม สอง สี่ หนึ่ง ห้า หก เก้า สามนะครับมาคุยกันได้ นะครับราคาไม่แรง นะ อยากจะโปรโมทสินค้าอะไรลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ยขึ้นยาวๆขึ้นเต็มๆค้างกันทุกหน้าแบบเนี้ยดีไหม อ่าสนใจก็ลองโทรมานะครับลิงก์ก็มีด้านล่างอ่ะ มากลับมาที่ลัคนาราศีกรกฎนี่รูปดวงพระจันทร์ครึ่งซีกอย่างที่บอกไอ้ที่เสียตรงนี้ไม่เสียแล้ว นะเพราะวินาศใช่ไหม อาทิตย์วินาศศุกร์วินาศดาววินาศสิ้นเดือนดาวพุธโคจรมาทับลัค โคจรมาทับลัคน์แล้วถูกธาตุด้วย อย่างเงี้ยสวยงาม สวยงาม เดี๋ยวรอดาวศุกร์นะ ขยับตามมานะ อันเนี้ยเขาจะได้คู่อสีติธาตุเลย ก็คือดาวคู่ธาตุน้ำอยู่ในราศีธาตุน้ำและเป็นแม่ธาตุน้ำก็จะมีตำแหน่งอาสีติธาตุชั้นหนึ่งโอ้โห ไม่ใช่อาสีติธาตุธรรมดาชั้นหนึ่งนะครับสวยงาม ภาพรวมดูดี เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการงานสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน ท่านจะประสบความสำเร็จในเรื่องงานมากที่สุดโอกาสดีในเรื่องงานโอกาสอะไรต่างๆชัดเจนสามสิบมิถุนาเนี่ยพระจันทร์อยู่เรือนการงานด้วยสวยงามพระจันทร์คือใครดาวประจำตัวของท่านผมพยายามทำสีให้มันเหมือนกับลัคนาเห็นไหม เออ ตัวเองก็ไปอยู่ในเรือนการงานดาวเจ้าเรือนการงานก็เป็น เกษตร แล้วก็เป็นคู่ที่เขาเรียกว่าท่านจะได้งานที่ พึงพอใจหรือมีความสุขกับสิ่งที่ได้มาสิ่งที่เป็นงานใหม่ๆตำแหน่งใหม่ๆของท่าน เพราะดวงชะตาตอนนี้ก็ยังได้อัมพุอุดมเกณฑ์อยู่นั่นคือพระราหู สำหรับลัคนากรกฎเนี่ยต้องบอกว่าพระราหูเนี่ยให้คุณแก่ดวงชะตานะ เพราะว่าเป็นอัมพุอุดมเกณฑ์นะอัมพุคือภูมิโมชีโวโสโรและโสรา พันธุและปุตตาและสุภาวะสำคัญครับ นี่คือตำแหน่งที่ สวยงาม และช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎท่านจะมีเซนส์แรงมากๆเพราะดาวเกตจะมาเล็งลัคนาท่าน เฮ้ มาแบบตรงๆมาแบบเล็งๆแบบนี้สวยงามมากเลย นะครับ คิดอ่านทำอะไรให้เชื่อลางสังหรณ์ตัวเองไว้ นะครับในเดือนมิถุนา ดาวเกตโคจรเข้ามาเล็งลักแบบนี้นะครับ มักจะเป็นเขาเรียกว่าดาวเกตคือดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ว่า เซนส์น่ะแรงแต่ข้อเสียคือ ช่วงนี้จะมีอารมณ์แบบ โลกส่วนตัวสูงอยากอยู่คนเดียวเข้าใจไหม เออ บางทีไม่อยากติดต่อกับใคร บางที เรากำลังสานสัมพันธ์กับใครก็ตามเนี่ยบางทีอยู่ๆก็รู้สึกอยากจะห่างสักแป๊บหนึ่งอินดี้ <laughs> นะอยู่ๆก็อยากอินดี้ขึ้นมาซะงั้น อะไรประมาณเฮ้ยเรา อย่าเพิ่งติดต่อกันเลยอะไรอะไรเงี้ยนะจะมีอารมณ์ประมาณอย่างเงี้ยนะ ถ้า คู่ของเรารู้สึก รับได้ หรือเข้าใจอ่ะมันก็ดีไปแต่ถ้าไม่เข้าใจก็ ปลิวนะจ๊ะ <laughs> ปลิวนะจ๊ะอันนี้ก็มาเตือนกันนะมาก็แล้วแต่ บางคนก็ก็อยากอยู่คนเดียวอ่ะก็ไม่อยากยุ่งกับใครอ่ะก็อยากแบบ ห่างๆไปรำคาญไม่อยากจะเข้าใจไหมอ่าอันนี้มันก็ตรงตามเจตนารมณ์แต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยเราก็ยังแคร์อยู่ยังอะไรอยู่เงี้ยบางทีด้วยความอินดี้ของเราหรืออะไรอย่างเงี้ย บางทีมันอาจจะต้องปรับความเข้าใจกันสักนิดนึงนะว่าเออฉันเป็นอย่างนี้นะช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไร นะ ก็ปรับความเข้าใจกันนะในช่วงนี้ ยังไม่เขาเรียกว่า หกแปดอะ กรกฎถึงจะแบบนะ เรื่องคู่นะ ติดไว้ก่อนได้ไหม <laughs> ปีหกแปดนู่น กว่าแบบจะสมหวังนะสำหรับคนโสดนะคนที่สมหวังแล้วไม่ต้องมาถาม เออจะสมหวังอีกไหมครับโหลูกสี่แล้วพ่อนะลูกสามลูกสี่แบบจะมีสมหวังไหม <laughs> นะโอเคสำหรับกรกฎเป็นไง ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิดดาวตกวินาศเนี่ยนะยังไงก็ตามรูปดวงชะตายังดูดีและสวยงามตามท้องเรื่องสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับอย่าลืมใส่กระดิ่งด้วยนะครับแล้วก็ยังขอฝาก นี่ p a s l i s Collagen Plus นะใครสนใจโปรโมชั่นก็สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับอ่ะ กรกฎได้รูปดวงพระจันทรีมาลายโยกโดดเด่นเฮงปังรวยคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ